โอ้ใช่ค่ะ <laughs> ประเด็นว่าห้ามหักล้างเนี่ยนะคะสำคัญมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปใช้ในการคำนวณนะน้องดูตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะพี่เอารูปของพี่นี่แหละมองเห็นรถนะดูในรถในรูปนะคะรถเนี่ยขับมาด้วยความเร็วค่าหนึ่งถูกไหมคะปรากฏว่าก็มีสุนัขตัวหนึ่งค่ะวิ่งตัดหน้ารถเอียดแองแองอะไรนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะชนกันใช่ไหมนะฮะชนในเวลารถชนหมาชนวัวเนี่ยมันมันรถบุบไหมคะ บุบเนาะบุบเนาะใช่ไหมแล้วสุนัขหมาก็จะบาดเจ็บหรือตายได้ใช่ไหมคะสมมติว่าเราบอกว่ารถเนี่ยนะคะสร้างแรงกระทำต่อสุนัขด้วยแรง F ตามกฎว่าขนาดเท่าที่ตรงข้ามเนี่ยสุนัขก็ต้องสร้างแรงฟาดใส่รถจนรถบุบด้วยแรงลบ F จริงไหมคะเหมือนในชีตอ่ะถ้าน้องบอกว่าทำมาหักล้างกันได้ F กับลบ F จะกลายเป็นกี่นิวตัน ศูนย์ถ้าศูนย์แรงเป็นศูนย์แล้วมันตายไหมคะ เออมันก็ไม่ควรจะตายถูกไหมคะแต่ถ้าเอาเป็นความเป็นจริงเนี่ยมันตายไหมคะ เออมันสรุปมันหักล้างกันได้ไหมคะเนี่ยไม่ได้นะฮะมันต้องแยกคิดเป็นคนระบบกันนะนี่เตือนไว้แล้วนะเดี๋ยวตอนคำนวณเนี่ยต้องเอาให้ได้โอเคไหมนะฮะงั้นกฎนิวตันเนี่ยมีอยู่สามข้อแค่นี้จบบทแล้วค่ะนะเนื้อหามีแค่นี้จริงๆน้อยไหม น้อยแต่ถามว่าทำไมส่วนไหนที่ทำไม่ได้ โจทย์ค่ะนะเพราะข้อสอบเขาไม่ถามแล้วว่ารถชนหมาหมาตายไหมกอไก่ตายขอไข่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความที่มันเยอะแยะเนี่ยมันคือเรื่องของโจทย์นะคะเรามาลองดูเลยว่าเราจะไล่โจทย์นะแบบพยายามทำเท่าที่เวลามีนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าอันไหนที่แบบว่าไม่ทันเนี่ยเราจะมีเฉลยให้นะคะ อ่ะเริ่มเลยละกันนะเปิดไปที่หน้าที่สองข้อที่หนึ่งนะคะน้องจำได้นะมันจะมีโจทย์ประเภทหนึ่งค่ะบทที่หนึ่งเราเรียนปริมาณเรื่องของสุวัตบทนี้ F เท่ากับ เอ็ม เอ ถ้าน้องเป็นคนออกข้อสอบลองคิดดูสิคะน้องจะเชื่อมกันด้วยตัวอะไร ฮะ ถูกไหม ถูกไหมเออเนี่ยค่ะเป็นแนวข้อสอบแนวหนึ่งเลยที่เอาบทที่หนึ่งมาค่ะทำไปเต็มที่เถอะแล้วเดี๋ยวเอาตัว A มาเชื่อมกับบทที่สองจะเจอข้อสอบแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเรียนเสร็จบทที่หนึ่งแล้วทิ้งได้ไหมไม่ได้นะฮะไอ้สี่สูตรนะก็ต้องจำได้นะคะลองดูข้อที่หนึ่งค่ะ อ่านโจทย์อย่าอ่านแบบว่าลอยๆพยายามดูข้อมูลที่เขาให้มาเริ่มค่ะลูกฟุตบอลมีมวลตัวแปรตัวมวลก็คือตัว เห็นไหมใส่ไปเลยนะหลายคนเวลาอ่านโจทย์ลูกฟุตบอลมวลตัวนี้คือนี้เป็นเรื่องเท่าใด จับประเด็นไม่ได้ทั้งสิ้นว่าถามอะไรบ้างนั้นอ่านโจทย์ค่อยๆค่อยๆไปนะค่อยๆไปเคยได้ด้วยความเร็วยี่สิบใช้ตัวแปรอะไรคะความเร็ว เออทีนี้พอนึกแล้วมีเพื่อนบอกยูมีเพื่อนบอกวีจะความเร็วอะไรดีใช่ไหมอาจจะอ่านต่อไปก่อนถ้าผู้รักษาประตูใช้มือรับลูกบอลจนหยุดนิ่งถ้ารับลูกบอลแล้วมันหยุดนิ่งนี่ความเร็วมันเหลือเท่าไหร่ ใช่ไหมแสดงว่าไอ้นี่ต้องความเร็วอะไร ต้นยูหูแล้วก็อันนี้ความเร็วปลาย วี วี นั่นเองถูกไหมคะอ่า ในเวลา ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทีก็คือตัว T เห็นปะคำถามอยู่ตรงนี้จ้าแรงเฉลี่ยมาแล้วตัว F เป็นเท่าไหร่เห็นไหมคะมันเหมือนกับ concept เมื่อกี้เลยเนี่ยเห็นไหมพูดถึงปริมาณประเภทนี้มีอยู่ในสุวัตแล้วก็มาถามหาแรงก็คือบทนี้ใช่ไหมคะมันง่ายมากเราก็ทำเชื่อมเลยอ่ะเริ่มเลยค่ะเรารู้ว่า F จะต้องเท่ากับ M อะไรนะ เอ็ม เอ M มีหรือยัง มีแล้วแต่ขาดตัวอะไร โอ้ก็ไปหา A ถูกไหมคะ A คือความเร่งใช่ไม่ใช่เนาะความเร่งแปลว่าความเร็วที่มันเป็นไงคะ ไม่มีสัญญาณตอบรับ <laughs> จึงเลยก็หมายถึงความเร่งอ่ะเร่งแปลว่าเร็วขึ้นจริงไหมเหมือนแม่บอกเร่งเร่งหน่อยสิก็แปลว่าอะไรคะเร็วเร็วเข้าสิใช่ไหมคะก็คือ v ลบ u ส่วนอะไรจ๊ะเออดีมากนะแสดงว่าความจำดีความเข้าใจเลิศนะคะอ่ะแทนค่าเลยแทนค่าเลย u เป็นอะไร u เป็นยี่สิบเนาะเวลาเป็นอะไรจ๊ะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะฮะเนี่ยแล้วน้องก็ยกขโยงตัวนี้นะคะไปแทนที่ ตัวสมการ F เออใช่ไปแทนตำแหน่ง A เพราะนี่คือค่า A ใช่ไหมคะ M คือ ศูนย์จุดห้า เนาะอันนี้มันติดลบ ไม่ต้องกลัวมันต้องติดลบอยู่แล้วเพราะการที่โกเนี่ยนะคะสามารถที่จะหยุดลูกฟุตบอลได้เขาสร้างแรงต้านหรือแรงกระทำเพิ่ม ถูกไหมคะถ้ากระทำเพิ่มก็เป็นไงคะทั้งโกทั้งลูกบอลเข้าโกไปหมดเลยนะฮะเออเพราะฉะนั้นก็คิดเลขตัวนี้ออกมาน้องจะได้ติดลบเท่าไหร่ อันนี้ได้สิบใช่ไหมเป็นลบสิบส่วนศูนย์จุดสี่ สองร้อยห้าสิบนะคะในชอยไม่มีลบเพราะเขาเอาแต่ขนาดไงแต่เรารู้ว่าลบเนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นแรงอะไรคะเขียนกำกับไว้นิดนึงอ่าเป็นแรงที่ต้านนั่นเองหน่วยเป็นนิวตัน นะ ได้ไหมพอเข้าใจ concept โจทย์ใช่ไหมคะแล้วเรื่อง step เลขที่ไม่เป็นห่วงเพราะเลขมันกับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไงพี่เป็นห่วง step ความคิดทางฟิสิกส์มากกว่า นะคะส่วนใหญ่เด็กไทยจะมีปัญหาจุดนี้กันนะคะ โอเคไปต่อเลยในข้อที่สองเบาๆข้อที่สองเบาๆแรงคู่ปฏิกิริยาตามกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สามของนิวตันข้อใดต่อไปนี้ผิดนะคะเขาไม่ได้ถามข้อที่ถูก นะข้อที่ผิดนะอ่ะดูข้อที่หนึ่งเขาว่าอย่างไร กระทำที่วัตถุคนละก้อนที่เกี่ยวข้องกัน รถชนหมาหมาชนรถเมื่อกี้วัตถุคนละก้อนไหม เออรถก็ก้อนหนึ่งใช่ปะ มาหมาก็ก้อนหนึ่งเอ้ยมาหมาก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะเรียกหมาเป็นก้อนไม่ดีมั้ง ข้อที่สอง มีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้าม ก็ท่องว่าอะไรนะขนาดเท่าทิศตรงข้ามห้ามหักล้างเห็นไหมคะมันคล้องจองกันมากเลยค่ะเป็นกาบสุรางคนางสามร้อยแปดสิบนะฮะ ข้อสามข้อสามเกิดเมื่อวัตถุเนี่ยหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่โดยมีความเร่งก็ได้ ไอ้หยุดนิ่งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นกฎข้อที่หนึ่งใช่ปะ ไอ้มีความเร่งก็เหมือนเป็นกฎข้อที่สองใช่ปะ เออแรงคู่ปฏิกิริยาเนี่ยเกิดทั้งสองกรณีหรือเปล่า เออ จะมีมีคนบอกว่าใช่มีคนบอกว่าไม่ใช่ไหมแสดงว่าข้อนี้มี question mark เกิดขึ้นมาแล้วลองอ่านข้อต่อไปก่อนค่ะข้อที่สี่เกิดขึ้นได้เมื่อวัตถุทั้งสองต้องสัมผัสกัน อันนี้ใช่ไหม น้องก็จะเลยตะกาข้อที่ สาม ซึ่งเป็นคำตอบที่ ที่ ที่ ผิดสิคะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจค่ะนะคือไอ้แรงคู่ปฏิกิริยาเนี่ยนะฮะถ้าคือเราไม่ได้เรียนแบบลึกๆไงเมื่อกี้แค่สรุปให้ฟังนะคะ มันจะเกิดขึ้นตลอดไม่ว่าวัตถุจะมีความเร่งไม่มีความเร่งโอเคไหมคะมันเกิดขึ้นทุกกรอบการพิจารณานะฮะแต่ไอ้ตัวเนี้ยน้องลองนึกตัวอย่างได้ไหมแรงคู่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยวัตถุไม่ต้องสัมผัสกัน ทุกวันนี้โลก กับดาวอะไรคะที่อยู่ใกล้โลกที่สุด ดวงจันทร์ใช่ไหมฮะจริงดวงจันทร์ต้องกลมๆนะ ถามว่ามีแรงกระทำระหว่างกันไหม มีนะคะคือแรงดึงดูดระหว่างมวลฉันดูดเธอเธอดูดฉันเราดูดกันสัมผัสกันไหม สัมผัสไหมถ้าสัมผัสนี่ดวงจันทร์จูบโลกอยู่นะคะน้อง สัมผัสไหม ไม่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องสัมผัสกันเช่นไปค่ะเช่นแรงดึงดูดระหว่างดวงดาวนะงั้นข้อที่ผิดเนี่ยคือข้อสี่ค่ะ มีไหนละโอเคนะ เพราะฉะนั้นจะนึกถึงว่าต้องสัมผัสกันไหมนึกถึงโลกกับดวงจันทร์โอเคไหมคะไม่ได้จูบกันอยู่นะแยกกันอยู่คนละดวงเลยโอเคค่ะมาดูข้อต่อไปนะฮะยังอยู่ในเทรนข้อสอบลักษณะเดิมนะนี้มาดูข้อที่สามจ้าอ้าวอ่านโจทย์ใส่ตัวแปรพร้อมกันลูกปืนมวลตัว M ใช่ไหมฮะถูกยิงออกจากลำกล้องปืนด้วยความเร็วสามร้อยไปไปมาๆแล้วเหลือหนึ่งร้อยแสดงว่าสามร้อยความเร็วคือตัว U หรือตัว V U แล้วร้อยหนึ่งก็คือตัว V เห็นไหมถ้าเราอ่านโจทย์แบบนี้จะเข้าใจนะคะทีนี้เนี่ยการที่ลูกปืนมันวิ่งไปเนี่ยนะคะมันวิ่งผ่าน ไม้หนา นึกออกไหมมีไม้หนา นะคะหมายถึงไม้นี่มันมีลักษณะหนานะคะอืม ก็ยิงไปแล้วก็ทะลุผ่านออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลูกปืนลดความเร็วลงเป็นผลจากเนื้อไม้ถูกไหมคะใช่ไหมถ้ามันวิ่งในอากาศมันจะความเร็วลดไหมคะ มันก็ไม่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 ลดเป็นมีนัยสำคัญอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะว่ามันผ่านไม้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าระยะของไม้หรือความหนาของไม้เนี่ยก็จะเป็นระยะที่มันก็ต้องเข้าไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นความหนาของไม้คือระยะที่มันเดินทางก็คือตัวอะไรนั่นเอง เออตัว S นะคะใส่ตรงนี้ไปเลยทีนี้เนี่ยคนที่ทำโจทย์แล้วชินๆเนี่ยนะคะเขาจะรู้สึกเลยว่าเขาจะเอะใจกับว่าปริมาณในข้อนี้เฮ้ยกรัมอ่ะไม่ใช่ เอส ไอ อ่ะเฮ้ยเซนติเมตรเนี่ยไม่ใช่ เอส ไอ อ่ะใช่ไหมนั้นตอนแทนค่าต้องระวังนะคะอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะคะต้องระวังอ่ะทีนี้โจทย์มาถามอะไรคะเหมือนเดิมนะอ่านโจทย์เสร็จแล้วมาดูคำถามด้วยขนาดของอะไรอีกแล้ว แรงอีกแล้วนะคะตัว F อีกแล้วมันจะเห็นเลยค่ะพอหนูเขียนตัวแปรมันมันจะเด้งออกมาใส่ตาเลยเข้าใจปะเนี่ย S U V เนี่ยมันคือเซตอะไรอีกแล้วมีไหนละเซตอะไรเซตสุวัตถูกไหมใช่ไหมแล้วมันถามหาแรงก็คือ บทบทนี้ใช่ไหมคะก็เนี่ยเรื่องเดิมๆเห็นไหมไม่ได้มีอะไรแบบยุ่งยากเลยนะคะนั่นเป็นเรื่องที่ว่าเอาตัวนี้มาลิงก์กับตัวนี้อีกแล้วนะคะอ่ะเราก็ลองมาดูกันนะคะต้องการตัวแรง F ต้องการ F ใช่ไหมเรารู้ว่า F เท่ากับอะไรนะคะ เอ็ม เอ เหมือนเดิมเลยค่ะเรามี M เราขาดตัวอะไรขาดตัว A ทีนี้เราจะหาตัว A จาก สมการอะไรดีเออเนี่ยสำคัญ เออแม่เพื่อนนึกออกแล้วเห็นไหมเห็น V เห็น U เห็น S ถ้าคนท่องบทแรกคล่องๆเนี่ยนะคะคนที่ทำโจทย์บทแรกคล่องๆรู้เลยว่า V กำลังเลยคะอ่ะเขียนก่อนว่าหา A จาก นะฮะ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวกอะไรจ๊ะ สอง เอ เอส เห็นไหมเนี่ยตัว A อยู่นี่นี่เองนะฮะ แล้วก็แทนดีๆนะเธอนะ U กับ V เนี่ยอย่าแทนสลับกันนะฮะก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหม U คือสามร้อยนะฮะ ใช่ไหมคนอีสานต้องบอกสามร้อย A ติดไว้นะไม่ใช่ A แทนแล้วไม่รู้จะหาอะไรนะคะ S แทนเท่าไหร่ เออดีมากนะคะสี่คูณสิบกำลังลบสองหรือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ใส่มันเข้าไปข้างใน อ่าทีนี้ก็คิดเลขออกมาเนาะมันก็มีหลายวิธีคิดเลขกันนะคะก็เอาคิดง่ายๆหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะสามร้อยก็เป็นเก้าอะไรคะ เก้าหมื่นแล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์แปด A อะไรอย่างเงี้ยเนาะย้ายปีลบมันจะติดลบไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจคือหลายคนนะนะทำโจทย์ฟิสิกส์มันชอบเป็นปริมาณบวกใช่ปะพอเจอลบแล้วแบบการนั่งกรี๊ดอยู่กับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไม่ต้อง อ่ะได้ A เป็นลบล้านหนึ่ง ถามว่ามันเยอะเวอร์ขนาดนี้เลยเหรอคะพี่จริงๆนะคะการยิงปืนหนึ่งครั้งนี้มวลมันน้อยมากแต่ความเร่งมันเยอะมากมันถึงทำให้เกิดแรงเยอะมากยิงกันโป้งเดียวก็ตายถูกไหมคะ อ่ะพอได้ตัว A เสร็จแล้ว พอได้ตัว A เสร็จแล้วก็มาแทนค่าเลยนะคะ F อ่ะก็ใส่ลบไปด้วยก็ได้นะคะคือเราจะอยากให้น้องๆเนี่ยได้เห็นถึงแรงจริงๆของมันนะทั้งขนาดและทิศทางนะคะก็จะเอาตัวนี้นะคะไปตัดเนาะก็จะออกมาเป็นสี่คูณมันมีช้อยอะไรมั่งให้เลือกเนี่ย อ่าข้างหน้าเป็นเลขสี่พอดีเลยใช่ไหมอ่าสี่คูณสิบกำลัง สี่นิวตันแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าที่เป็นลบอีกแล้วค่ะลบแปลว่าอะไรนะเออเห็นไหมเราก็จะแปลเป็นละนะคะคิดให้เป็นทั้งขนาดแล้วก็เครื่องหมายนั่นเอง อ่าเดี๋ยวก็ไปพักกันสักครู่นะคะแล้วก็มาพบกันใหม่โอเคไหม อ่า
ไฟฟ้ามาจากไหน ไฟฟ้านั้นเป็นพลังงานที่เราใช้ได้อย่างสะดวกสบายที่สุดในปัจจุบันนะครับ คือสามารถส่งหรือว่าแจกจ่ายให้ผู้ใช้ได้ง่าย เพียงแค่ต่อสายจากแหล่งกำเนิดเท่านั้น ก็สามารถเก็บสำรองไว้ได้ และสามารถเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานอื่นๆ อย่างเช่นความร้อนหรือว่าแสงได้ง่าย ไฟฟ้าที่เราใช้ในบ้านตามถนนและโรงงานนั้นมาจากโรงผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก ซึ่งแม้จะเรียกว่าผลิต แต่ที่จริงแล้วนะครับ การผลิตไฟฟ้าไม่ใช่การสร้างพลังงานใหม่ขึ้นมา แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนรูปพลังงานที่มีอยู่แล้วให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเท่านั้น พลังงานที่นำมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้านั้นมีหลากหลายนะครับ ทั้งพลังงานที่เกิดจากการไหลของน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้ของถ่านหิน น้ำมัน หรือจากพลังงานนิวเคลียร์ ไฟฟ้านั้นเดินทางด้วยความเร็วแสงประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ กว่าร้อยละห้าสิบของพลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย ประเทศไทยนั้นไม่ได้ผลิตเองนะครับ แต่เป็นการซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านครับ
อ่ะต่อมามาดูข้อที่สี่กันต่อ ชายคนหนึ่งค่ะ ยืนอยู่บนเครื่องชั่งนะคะซึ่งวางอยู่บนพื้นราบดังรูป ให้อะไรก็ไม่รู้โอ้โหเพียบเลยอะแรงมาแบบกี่แรงเนี่ยหกแรงนะคะ จงหามาดูโจทย์ดีกว่าโจทย์อยู่ตรงนี้นะโจทย์บอกว่าแรงในข้อใดเนี่ยมันเป็นคู่กันอ่าก็คือกฎนิวตันข้อที่เท่าไหร่นั่นเองเนี่ยข้ออะไร ข้อสามถูกไหมจ๊ะอ่านะคะ ข้อสามเนี่ยเราจะต้องหาให้ได้ใช่ป่ะว่า ไอเนี่ยทำไอเนี่ยแล้วมันทำกลับถูกไหมคะอ่าลักษณะของแรงที่น้องจะเลือกเนี่ย น่าจะเป็นข้อไหน หายังไงอ่ะ ดูจากอะไรนะคะเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างจำได้ไหมคะที่นั่งเก้าอี้อ่ะ ก้นทำเก้าอี้เก้าอี้ก็เลยทำก้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในการหาคู่แรงเอ่อแรงคู่ปฏิกิริยากันเนี่ยง่ายมากก็คืออะไรคะจับให้ได้ว่าใครทำใครใช่ไหมเอถ้าบอกว่ารู้ว่า A ทำ B คู่ของมันก็คือ B ทำ A แค่นี้นั่นมันเรียนภาษาอังกฤษอะจำได้ไหม passive voice อะ อะไรคะโอเคค่ะเราไม่พูดภาษาอังกฤษกันค่ะ โอเคค่ะอ่านะเพราะฉะนั้นเราหาให้เจอนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นข้อเมื่อกี้ที่เพื่อนบอกเลยข้ออะไรนะคะ ข้อสี่เก่งมากเลยเพราะอะไร W ค่ะ W เนี่ยมาดูนะเขาบอก W เป็นน้ำหนักใช่ไหมเมื่อกี้พี่พูดไปแล้วว่าน้ำหนักคือแรงที่โลกเนี่ยทำไมคะดูดเราใช่ไหมคะ ทีนี้ตัว F เนี่ยก็เป็นแรงที่เราทำไมคะดูดโลกเห็นไหมคะเราก็ไม่ธรรมดานะคะดูดโลกได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นแรงคู่ปฏิกิริยากันอันอื่นไม่ใช่ลองไปไล่ดูได้นะคะอ่าเก่งมากเก่งมาก ต่อไปมาดูข้อที่ห้าต่อนะฮะเขาบอกความเร่งของวัตถุเป็นไปดังกราฟนะฮะมีมวลมาให้ใส่ตัวอะไรเลย M เนาะแล้วก็จงหาเลยคะแรงลัพธ์เฉลี่ยในช่วงห้าวินาทีเนี่ยห้าวินาทีก็คือถึงตรงเนี้ย งั้นเรารู้เลยว่าเหมือนทุกข้อเลยอ่ะให้หาแรง F ถูกปะ F เท่ากับอะไรคะ เอ็ม เอ มวลก็มีแล้วอ่ะความเร่งก็นี่ไงคะกราฟความเร่งอ่ะ ใส่ไปเลยเท่าไหร่ M เป็นเท่าไหร่หก A เป็นเท่าไหร่ สิบตอบหกสิบถูกไหมคะ ไม่ถูกเห็นไหม คือมันเหมือนจะง่ายนะแต่ว่าลองดูค่ะความเร่งเนี่ยมันคงที่เลขสิบตลอดไหม ไม่อ่ะมันตกลงมาข้างล่างเราแก้ปัญหายังไงคะ แยกคิด แล้วเอาแรงสองข้างมาบวกกัน มั้งเอออ่ามีก็ดีนะเป็นไอเดียที่เพื่อนเสนอมานะคะแล้วมีใครเสนออะไรมากกว่านี้ไหมคะ ไม่ต้องทำค่ะข้อนี้ <laughs> ไม่ได้ค่ะ ต้องทำค่ะนะถ้าเจอปัญหาว่าเวลาเรียนฟิสิกส์เนี่ยเราจะมีข้อสมมุติว่าจะให้อันนั้นคงที่อันนี้คงที่ ถ้าไม่คงที่เมื่อไหร่เราก็จะไปทำให้เขาคงที่ให้ได้เข้าใจไหมคะ คือพยายามทุกวิถีทาง วิธีหนึ่งที่เราชอบทำก็คือการหาค่าซึ่งเป็นค่าอะไรคะ เฉลี่ยถูกไหมสมมุติว่าน้องสอบครั้งแรกได้คะแนน สมมติเต็มร้อยนะสมมติครั้งครั้งแรกสี่สิบใช่ไหมครั้งที่สองได้เท่าไหร่ศูนย์ครั้งที่สามได้เท่าไหร่เอ่อ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็ได้อ่า อ่าแปดสิบก็พออ่ะต่อให้ต่อให้นะเดี๋ยวจะดูเก่งเกินไปใช่ปะใช่ไหมน้องก็บอกเออสามครั้งนี่มันได้คะแนนไม่เท่ากันแต่ครูสุดท้ายต้องเขียนคะแนนบอกผู้ปกครองบอกสามเลขเลยไหมคะ ไม่หรอกคุณครูก็บอกคะแนนตัวเดียวคุณครูเขาทำไงคะ บวกกันแล้วก็หารจำนวนข้อมูลใช่ไหมคือหารสามอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันค่ะเราก็ต้องหาเขาเรียกว่าเป็นค่ากลางของข้อมูลหรือเป็นตัวแทนของข้อมูล การหา A เฉลี่ยจะต้องย้อนไปใช้ความรู้บทที่หนึ่งสอนไปในเทปที่แล้วอะไรเอ่ย เดลต้า V ส่วน T ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมคะอ่าพยายามรื้อฟื้นนะคะอ่า